เล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟไม่เจอกันได้ก็ดีก็ดีก็ดี สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดักแก่เดอะซีรีส์ สำหรับใครที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้เพียงเพราะแค่เห็นชื่อคลิปหรือว่าจำตัวละครที่ปกคลิปได้แล้วเนี่ยแสดงว่า คุณไม่เด็กแล้ว <laughs> เกมดักแก่สุดๆก็สำหรับเกมในวันนี้ที่จะนำมาเล่นกันนะก็คือเกมน้ำกับไฟนะทุกคน หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะแต่ว่าสำหรับน้องรุ่นใหม่แล้วเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยนะไม่เคยได้ยิน โดยเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเกมออกแนว puzzle นะเอาชีวิตรอดนิดนึง เราจะต้องพาตัวละครทั้งสองตัวนะคะนั่นก็คือน้องน้ำและพี่โชคโชนไปผ่านด่านแต่ละด่านโดยแต่ละด่านก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปนะ เอาละก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ไป โอ้โห เฮ้ยด่านมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถ้างั้นเราไปทางตรงก่อนเลยแล้วกันโอเคปะ เราเน้นทางตรงไปก่อน ดูซิว่ามันจะยากสักแค่ไหน เอาล่ะมา เราจะได้รับบทเป็นน้องน้ำและพี่โชนนะทุกคนพี่โชคโชนคนนี้ เนื่องจากเกมนี้ไม่ใช่เกมออนไลน์นะทุกคนคืออย่าเข้าใจผิดมันเป็นเกมที่ต้องเล่นหน้าจอเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเล่นพร้อมกันแต่ตอนนี้ คืออยู่คนเดียวเหงาๆอยู่กับความเดียวดายเพราะฉะนั้น เราก็ทำการเล่นแม่งสองตัวเลยแล้วกัน โอเคมา ฮึบครับนี่ลองขยับลองขยับ โอเคเอาไปทีละคนก่อนละกันนะ นี่น้องน้ำก็จะโดนลาวาไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมโอเคนะ ไปฮึบ ไปค่ะ แล้วก็น้ำเขียวก็คือไม่มีใครโดนได้ทั้งคู่เลยนะถ้าโดนแล้วจะตุยโอเคเพราะเดี๋ยวอะ ไปกด spacebar กระโดด จริงๆแล้วเมื่อกี้เป็นการแสดงตัวอย่างนะว่าไปไม่ได้นะไปไม่ได้โอเค จริงๆเราไม่มีการกดผิดใดๆ ไป ฮึบนี่เห็นไหมทุกคนเราจะต้องเดินทางไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆต้องดูว่าเอ๊ะปุ่มนี้สลับอะไรสลับอะไรทำอะไรแล้วก็ไปที่ทางออกโอเคนะ รู้สึกว่านี่จะเป็นลิฟต์โอเค โอ้ยรอพี่โชดด้วยไป ฮึบ ยืนรอสลับกันบ้างสลับกันทำงานช่วยๆกันนะ ไป อ๋อนี่ไงนี่ไงมายืนให้เพื่อนโอเคไปค่ะ ยังไงออกไปจีอีน้ำออกไป งงว่ะใช้สมองเยอะเหลือเกินสองซี่ เอ้าต้องโดนพลังคู่ไป อ๋อ โอ้โห ความเร็วสูง เฮ้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิด เรียบร้อย ผ่านด่านที่หนึ่ง ฮึด โอ้โห ไอตรงนี้แหละไอตรงนี้แหละทุกคน จำได้ว่า เราเรียนฟิสิกส์มาเพื่อการนี้เลยทุกคน เราต้อง balance ทรงตัวให้ มันหมุนติ้วขนาดนั้นใครมันจะได้วะ น้องน้ำสู้ๆเฮ้ย มันผ่านยังไงวะ อ่ะจุดเดิมเลยทุกคนเดี๋ยวเราลองให้พี่ไฟไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันต้องยังไงจ๊ะ ไปเฮ้ย เดินผิดตัว เดินผิดตัว โอเคไป ว้า มันตกได้ยังไง เฮ้ย ไปแล้วกู เฮ้ยเรียกได้ว่ากว่าจะผ่านด่านเมื่อกี้มาได้เนี่ยก็คือเหงื่อออกกันสุดๆเลยนะ แต่เราก็ผ่านกันมาได้นะทุกคนนะ ดูไม่ทันเนาะดูไม่ทัน โอเคเราก็มาด่านนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย นี่ด่านนี้มีพัดลมพัดลมสนุกทุกคนพัดลมสนุกวิ่ เอาว่ะ โอ้โห เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วิ่เอาว่ะ โอ้โห น้องน้ำขึ้นไป วิ่โอ้ย
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยโอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
เอาละรู้สึกว่าประตูของน้องน้ำจะอยู่ฝั่งขวานะแต่ว่ามีเพชรอยู่ฝั่งนี้ เราน่าจะต้องเก็บเพชรก่อนเพราะฉะนั้นทำการ ไล่ลงมาโอเคได้เพชรแล้วเราก็ทำการมาฝั่งนี้ กระโดดฮึบ โอเค โอ้ยสบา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 ยพี่โชนมาค่ะ ไล่ลงมาโอเค ทำการ มัน กระโดดไม่ติดโอ้ยอย่างงี้ก็ไม่ได้เพชรนะดิ ไม่เป็นไรเราเน้นผ่านเราเน้นผ่าน <laughs> <laughs> ผ่านก็คือผ่าน โอเค นี่อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มันสลับกันสลับไปสลับมา พี่โชน แต่พี่โชนจะไปยังไง หัวติดไหมเนี่ยอ่ะ โอเค หัวติด เออไปกดสีขาวก่อน โอ้ มัน มีทางให้ขึ้น โอเค โอ้โห ไอเราก็ให้พี่โชนไปเดินตามน้ำเขียว โอเค พี่โชนก็ แล้วมันจะไปยังไงมันโดดไม่ได้หัวติดกำแพง อ่ะ น้องน้ำมายืนให้แล้ว คุณพี่ มันจะต้องอะไร มันต้องชาร์จตัวนานวะ อ่ะ แล้วปุ่มกระโดดมันไม่กระโดด มา เฮ้ยจะ เลยไป วิ่งเลยไป โอ้อุตส่าห์ได้แล้ว มันยากขนาดนี้เลยเหรอตอนประถมกูเล่นไปได้ยังไงวะเนี่ย ต้องมีหัวร้อนกันบ้างอะหัวร้อนเพื่อนอะเราเล่นผ่านแล้วเพื่อนเล่นไม่ผ่านอะ ได้แล้ว โอเค น้องน้ำไปไหน เอ๊ะ อ๋ออันนี้คือเปิดแล้วเราก็ไปได้เลยปะ เดี๋ยวก่อน เราไปทางนี้ไม่ได้ ต้องกลับไปกดปุ่มขาวสินะ น้องน้ำช่วยพี่ด้วยน้องน้ำไปช่วย น้องน้ำกูฆ่าตัวตายไปแล้ว นี่เรายังไม่รู้เลยนะเนี่ยทุกคนว่าข้างล่างมันเป็นยังไงแบบเอ๊ะมันสนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันยากหรือเปล่า โอ้ยตรงนี้อาจจะเริ่มชิวแล้วตรงนี้อาจจะเริ่มชิวแล้ว โอเคเปิดเสร็จปุ๊บให้พี่กลับไปก่อนน้องหญิงรอพี่ก่อนเฮ้ยจ๊บ เฮ้ยจ๊บ เฮ้ยรอดแล้วกู โอ้ยอย่าตกโอเค โอเค เก็บปุ๊บ ยังไง แล้วน้องน้ำจะต้องกระโดดข้ามไป โอเค โอเคแล้วน้องน้ำก็ไปค่ะ น้องน้ำต้องระวังตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยในที่สุดแล้วก็ข้ามผ่าน โอเคอันนี้คืออะไรนะ อ๋ออันนี้คือกดให้พาขึ้นไปโอเคถ้างั้นต้องรอ พี่โชนก่อน ชึบชับชึบชับโอเคแล้วน้องน้ำก็พาขึ้นนะจ๊ะ พี่โชนมาทำการเปิดประตูสู่อาเซียนกระโดด มา แล้วก็ไปเก็บเพชร ปาบมาบ เอาว่ะ เย้ วู้ฮู้ โอ้ ไอดีอีกแล้วโอ้ยชีวิตยากเย็น ทำการ ต้องอยู่ตรงกลางต้องอยู่ตรง แล้วทำไมเราไม่กระโดดไปเลยวะ เราก็วิ่งกระโดดไปเลย ยากอะไรวะ ไป เราก็ทำการแบบ แบบไปเลยไปเลยไปเลย เอียงงั้นก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ต้องไป กดสวิตช์หรือเปล่า อ๋อ ให้น้องขึ้นมาเหรอ เดี๋ยวนะมันมีปุ่มสีม่วงข้างบนอันนี้หนึ่งอันแล้วก็ข้างล่างหนึ่งอัน พี่โชนต้องไปเหรอ สงสัยจะต้องเป็นพี่โชนนะพี่โชนน่าจะต้องไปเส้นทางนี้ปึ๊บ น้องน้ำค่อยตามมาที่หลังมาตรงนี้ โอเค โอเคน้องน้ำมากดให้พี่โชนนะ แล้วพี่โชนก็ไป โอเค เอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาละ ปาบ แล้วก็ยังไงอันนี้เปิด เฮ้ยเราสามารถ โยนหินลงไปก่อนนะป่ะแล้วเราก็เปิด เอ้ย โอ้โห โคตรชิล โคตรชิลเลยอ่ะทีนี้ก็ต้องมาคิดแล้วว่า เราจะไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเหยียบสวิตช์สีแดงอยู่สีแดงก็เลย เปิด แต่มันปิดทางเข้า ถ้าเราปล่อยมันก็จะเปิดทางเข้า แต่ว่าทางขวานี่เรายังไม่ได้ทันไปเลยดิ แต่สวิตช์สีเขียวของเราโดนหินทับไปแล้วเพราะฉะนั้นมันเลยปิด อ้าว เราไม่ก็ได้ โอเค น้องน้ำอาจจะต้องไปก่อน ฮึบฮึบงานไวงานไวงานไว แล้วก็คุณพี่เปิดให้น้องแล้วคุณน้องก็ลงไป เฮ้ยเหมือนจะใช่ทรงนี้เหมือนจะใช่ โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องจัดการน้องจัดการให้โอเคคุณพี่รอดจากน้ำเขียวก่อนโอเคแล้วก็ เอ้ยเอ้ยดูมีทรงดูมีทรงจะได้ละมีทรงจะได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเดี๋ยว พี่ชนจะต้องออกจากปุ่มปาบแล้วเราก็จะมีทางลงมาทางนี้แล้วน้องน้ำก็จะเปิดให้พี่โชนโอเค แล้ว น้องน้ำจะออกไปยังไง น้องน้ำออกไม่ได้ เดี๋ยวก็คือห้ามเปิดให้น้องน้ำจะต้องอะไรวะเนี่ย โอเค เรายังไม่ต้องเปิดเนาะ เราไปเอาเพชรก่อนละกัน โอเคน้องน้ำพาพี่ขึ้นไปที โฮลิชิตหัวติด หัวติด โอเค เราก็ดันรอแล้วกันดันรอ ดันรอนะดันรอ โอเคแล้วเราก็ขึ้นไปเอาเพชรถ้าสมมติอยู่ตรงเนี้ย โอเค ก็ให้น้องน้ำเอาเฮ้ยเป็นแล้วไปแล้วน้องน้ำขึ้นมา น้องน้ำขึ้นมา ขึ้นไม่ได้โอเค น้องน้ำขึ้นมา แล้วก็ เดี๋ยวคุณพี่จะไปกดให้นะ เฮ้ยเราจะผ่านแล้ว โอ้ยโลกเหลือเกิน วู้ฮู้ไปเลย ของใครเนี่ยประตูใคร เอาล่ะ เราจะมาสุดทางตรง ขันโยกเป็น10ขันโยกและปุ่ม โอ้ my god มันมีเพชรอะไรตรงกลางด้วยเพชรสีขาวใครไปไหนเนี่ย น่าจะใครก็ได้นะดูทรงละโอเคสีเหลืองป้าเปิดโอเค แล้วยังไงอะ อยู่นี่เหรอ โอเคแล้วก็ ฮะ อันนี้เหรอ ขึ้นไปกลับขึ้นไปได้เนาะ ต้องเปิดพัดลม พัดลมน่าจะเป็น ถ้าไม่สวิตช์นี้ก็ต้องเป็นไอ้ปุ่มเขียวๆ แต่ปุ่มเขียวๆน่าจะเป็นประตูหรือเปล่าน่าจะเป็นสวิตช์มากกว่า โอเค ทำการกระโดดไปทางฝั่งนู้น ป้าบ ชิปหายละกูขึ้นมาทำไมเนี่ยกระโดดเล่นๆเฉยๆมันพาขึ้นมาแล้วไปยังไงเนี่ย ไปไม่ได้ <laughs> น้องหญิงทำอะไร โอ้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่ รีซูเม่ไม่ไป retry โอเค โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่า กดไว้นะคะแล้วก็ให้น้องน้ำกระโดดขึ้นมาเปิดประตูกระโดดขึ้นมาปั๊บ มาฝั่งนี้ปั๊บเปิด แล้วก็พี่โชนก็ขึ้นไปปั๊บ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  มาแล้วก็เข้ามาตุ๊ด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  เมื่อน้องน้ำกดปุ่มนี้แล้วอันประตูนี้ก็จะเปิดพี่โชนก็จะสามารถเปิดพัดลมแล้วน้องน้ำก็บินโอ้โห genius โอเค เอ๊ะแผนมันคืออะไรนะเริ่มต้นมันยังไงนะ โอ้ย ชีวิตโอเคน่าจะอันนี้กระโดดขึ้นไปปะกระโดดขึ้นไปปะ แน่ใจนะแน่ใจนะแน่ใจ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 แล้วก็ไปฝั่งนู้นฮึบ ฮึบไปทางนู้นป๊าบแล้วพี่ชนพี่ชน อย่าตกนะคะพี่ชนอย่าตกอย่าตกนะ พี่ชนทำไม่ได้ แค่นี้พี่ชนก็ทำไม่ได้เหรอโอ้ยพี่มันไร้ประสิทธิภาพท่านพี่ อ่ะ พี่โชนไปรอฝั่งนู้นนะคะ โอเคนะ หรือมีแค่น้องน้ำคนเดียวที่ทำได้วะในเรื่องเนี้ย ขึ้นมาแล้วโอเค เอ๊ะ แล้วเราจะลงไปข้างล่างทำไม ในเมื่อเรากระโดดลงตรงนี้ได้ ยิ่งเลยจะยิ่งปวดหัว โอ้ยชีวิต อย่าโกรธกันเลยนะคนดู คือเล่นเยอะๆแล้วมันสมองก็บวมอย่างนี้แหละ โอเคได้เวลาน้องน้ำทำการ ฮึบนี่เอาว่ะ สบายๆน้องน้ำเลยโอเคเรียบร้อย และ เราก็ไปฝั่งนู้นโอ้โห นี่น้องน้ำทรงงานหนักมากทำการเปิดประตูสู่อาเซียน ป้าบ ป้าป้าป้าบโอเค ฮึบวิ่ แล้วก็ เอาละแล้วกูไม่ได้คิดแผนข้างล่างด้วยไง พี่โชนจะลงมายังไงวะจะมายังไงวะ หรือเราต้องไปรับพี่โชนโอเคเหมือนเราจะต้องไปรับพี่โชนนะ พี่โชนน่าจะต้องมาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะให้มันเปิดลงมาป้าบ แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปด้วยกันปั๊บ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 นี่โอเค ตอนเด็กๆเราต้องคิดเยอะขนาดนี้เหรอวะ เกมอื่นเล่นไม่เล่นเกมอื่นไม่ดีกว่าเหรอ น้องหญิงมาแล้วค่ะพี่โชน ไปกันค่ะไปไปไปฮึบกดพร้อมกัน ฮึบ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  ฮึบอย่าปิดพี่ชน เปิดป้าบ โอเค โอ้ยงงงงงง พี่ชนอยู่นิ่งๆเลยเดี๋ยวน้ำจัดการเอง ต้องระวังนะต้องระวังไม่ให้หินขยับอันนี้เราจะให้มันไปโดน มันให้มันไล่มาโดนปูนสีแดงโอเค ฮึบเรียบร้อย และอันนี้ก็ให้มันทำการ ไล่ไปโดน เอ้า เฮ้ยเฮ้ย กูติดหินได้ยังไงเนี่ย มันติด เอาใหม่ เอาใหม่ก็ได้ คุณพี่อยู่นิ่งๆเลยคุณพี่อยู่นิ่งๆเลยอยู่นิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหญิงจัดการเอง ป้าบ อือหือ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นเมื่อกี้จะได้อยู่แล้ว เอ๊ะ เฮ้ย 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 หรือว่าทำได้ หรือว่าจริงแล้วเราทำได้หรือว่าจริงแล้วเราทำได้ เอ๊ะ เอ้า ถ้างั้น เราก็ไม่ต้องกดปุ่มนี้แล้วดิ เชย เอาเชย เย้ กูผ่านแล้ววะ เป็นยังไงบ้างทุกคน สนุกไหม ไม่คิดว่าจะสู้ชีวิตขนาดนี้เลยนะ โอเค ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน ถ้ายังไม่ได้กด sub ก็กดไว้ด้วย โอเคป่ะ มาเล่นให้ดูประมาณนี้ ไว้ คราวหน้า จะมา เล่น อีก โอเค ไปแล้วจุ๊บๆ